ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้าน Station
สวัสดีครับผมแป้งช่องพ่อบ้าน Station นะครับผมวันนี้เราจะทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอีกแล้วนะฮะแต่ว่าเรานัดกับเพื่อนบ้านเราไว้นะเดี๋ยวผมไปติดต่อเขาก่อนนะฮะจริงๆเราก็คุยกันไปแล้วแหละว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะฮะเพราะว่าพี่แกก็วิ่งเป็น ตัว rider อยู่นะครับผมแบบรับส่งคนนะฮะเดี๋ยวมาลองดูกันนะฮะว่าสภาพน้ำมันเครื่องและความรู้สึกของน้ำมันเครื่องในวันนี้นะฮะจะเป็นอย่างไรนะครับ อยู่ไหนเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดอีกทีหนึ่งเดี๋ยวไปเจอรถเลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมขอเจอพี่ก่อน เดี๋ยวเรามาดูสภาพน้ำมันเก่านะฮะของเวฟคันนี้นะครับ คันนี้วิ่งงานนะฮะย้ำอีกครั้งนะครับเป็นรถวิ่งงานนะฮะดำเมี่ยมเลย <laughs> เหนียวนิดๆนะครับผม น้ำมันเครื่องออกมาหมดนะฮะเราก็ขันโบะกลับเข้าที่เดิมไปนะครับ หมุนพอตึงมือก่อนนะแล้วค่อยตามด้วยเครื่องมือนะครับถ้าใครที่ไม่มีประแจปอนะฮะเราก็ใช้ ตัวเครื่องมือเนี่ยแหละขันพอตึงนะฮะไม่ต้องแน่นมากนะครับส่วนค่าปอโรงงานนะฮะ24 นิวตันเมตรนะครับ รอบนี้นะฮะเป็น s-oil 7 นะครับผม Rider Number 9 สังเคราะห์100นะฮะ API เป็น SN Plus นะครับก็ถือว่าสูงใช้ได้เลยนะฮะ ความจุ 1 ลิตรนะครับผมนะรุ่นนี้มีให้เลือก 2 เบอร์นะฮะมีเบอร์ 10W40 แบบนี้กับ 10W50 นะครับมาเดี๋ยวเติมกัน เวฟ125นะฮะ LED ถ้าตามสเปคโรงงานคือ 850 ml นะฮะบล็อกใหม่ นะครับผมแต่เราก็สามารถที่จะตวงได้นะฮะเพราะว่า 1 ขวดมัน 1 ลิตรอยู่แล้วนะครับก็เทไปได้เลยนะฮะขวดนี้มีสเกลด้านข้างนะฮะก็สามารถที่จะตวงได้ตามปริมาณที่ต้องการนะครับ ค่อยๆเทกันไปนะฮะ น้ำมันสีเหลืองทองนะครับผมสเกลด้านข้างก็ประมาณนี้นะฮะ ได้ปริมาณที่ต้องการแล้วเราก็ปิดฝาได้เลยนะครับเดี๋ยวไปให้พี่เขาลองทดสอบดูนะกับน้ำมันเครื่อง S-Oil นะครับ ไปขี่เลยพี่ไปเลยครับไปเลย เดี๋ยวให้พี่เขาลองไปดูกันนะฮะกับน้ำมันเครื่อง S-Oil กลับมาเรียบร้อยเป็นไงบ้างพี่ ดับเครื่องก่อนเดี๋ยวเสียงเข้ากล้อง
เกียร์รู้สึกมันนิ่มขึ้นนะ
นิ่มขึ้นเลย
นิ่มขึ้นนะ
อือฮึ
เพราะถ้าเกิดเติมขนาดเติมเดี๋ยวไปตัดต่อเองนะถ้าเกิดขนาดเติม 0.8 อ่ะ
อือฮึ
พอเปลี่ยนมาปุ๊บแล้วเวลาเราเข้าเกียร์จะรู้สึกว่าเกียร์มันแข็ง
อือฮึ
แต่ตอนนี้เติมไป 0.8 รู้สึกว่าเกียร์มันนิ่มขึ้นไม่แข็ง
อือฮึ อืม
ไม่แข็ง
ดีขึ้น นะฮะ
รู้สึกอัตราการบิดปกติออกตัวตรงนี้เกียร์หนึ่งจะเนิบๆหน่อย
อ่าฮะ
แต่นี่เกียร์หนึ่งพุ่งพุ่งขึ้นมาหน่อย
อือฮึอือฮึ
อัตราการเร่งเกียร์หนึ่งดีขึ้น
อืมต้องลองใช้ดูอีกสักพัก
ต้อง
ใหม่ๆมันจะประมาณนี้แหละ
ใช่ คืออันนี้เบื้องต้นความรู้สึกก่อน
อ่า อ่าฮะอืม
เปลี่ยนปุ๊บลองวนดูรอบหนึ่งมีความรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแบบนี้นะ
อืม
ต้องลองใช้จริงสัก3 วัน 5 วันแล้วเดี๋ยวค่อย
อืม
มาดูกันอีกทีหนึ่ง
อืมฮึ
ค่อยว่ารู้สึกเป็นยังไงความรู้สึกมันยังเหมือนเดิมไหมหรือว่าเวลาเราขี่จริงๆแล้วมันจะบอกได้เลยว่าเฮ้ยโอเคไว้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมฮึโอเค
นั่นแหละประมาณนั้น
ครับผมสำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับน้ำมันเครื่อง S-Oil นะฮะถ้าสนใจอยากลองบ้างก็กดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใน description ด้านล่างนะครับผมสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับจนพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ